สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า กับบรรยากาศช่วงเช้าพี่น้อง โอ้ย เบิ่งบรรยากาศเนี่ย ตกเบิดมื้อคือเก่าละจ้าฝนนั่นเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกพี่น้อง น้ำล้นไฮ่นาแล้วพี่น้องเอ้ย นะ เบิ่งเอา บรรยากาศ บ่ทันได้พากันไถอันไถหุดไถหยังอยู่พี่น้องทางนี้ ทางฝั่งของอัน นาเตยเนี่ยจ้ะ ย่างมาเบิ่งอัน ทางนี้ก่อนพี่น้อง พาพี่น้องย่างเลาะไร่นาก่อน หญ้าขึ้นรกหลาย หม้องนี้เห็ดปวกเคยออกหลายๆจ้ะ ปีนี้จักสิออกบ่ออกดอก แต่ก่อนย่างฝั่งทางนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนย่างไร่นาฝั่งทางนี้ เดี๋ยวนี้ย่างทางนี้ก็ได้แล้วเพราะว่าให้เพิ่น ดันดินใส่ตั้งแต่ช่วง พู้นช่วงนาเข้า นาแล้วๆพู้น ย่างเลาะเบิ่งต้นไม้ก่อนพี่น้อง โอ๊ย อุ้ยแต่บ่ได้ใส่รองเท้าบูทลืมตัวล่ะ <laughs> ลืมใส่รองเท้าบูทพี่น้อง โอ้ย สูงคักจ้ะ ตะเคียนทอง โอ้เสียดายรถไถมาไถมันวาก อยากรอเบิ่ง มาอยู่ขา4 ปีติน่ะ ต้นสูงต้นใหญ่แท้4 ปี บ่มีเห็ดเกิดติเนาะพี่น้อง ปีที่แล้วเห็นเห็ดอัน นั้นเกิดอยู่ ปีที่แล้วได้ย่างไร่นา ได้ย่างแปลงนี้ ได้ย่างทางนี้ ปีนี้ย่างทางนี้ได้แล้วจ้ะ ถมแล้วเนาะมีหม้องย่างแล้ว มีน้ำอยู่เด้จ้ะแต่ว่าทางมอบ่ทันได้มาไถจ้ะ ก็สิว่างยามใดพู้นล่ะพี่น้องจั่งค่อยสิได้มาไถมาเฮ็ด ปีที่แล้วเห็ดเกิดอยู่นี่จ้ะนี่เห็ดเกิดอยู่ต้นนี้ นี่เห็ดเกิดต้นยูคาต้นนี้ ปีนี้ ปีนี้คือสิบ่เกิดดอกจ้ะเพราะว่าเอาดินถมไปแล้วไม้ยูคา4 ปี มันคือสูงแท้ล่ะพี่น้องเบิ่ง ป๊าด มันเสียดฟ้าตัวนี้แหม พาย่างเลาะเบิ่ง ไร่นาจ้ะ ทางนี้เพิ่นไถแล้วตัวนี้ ไถจั่งใดคือไถจั่งซั้น พี่น้อง เพิ่นไถหุดไถหยังซื่อๆแล้วเนาะ ทางนี้แม่นของเจ้าของ นี่ ปีนี้ข้าวสิงามบ่บุเนาะพี่น้องเพราะว่าลอกหน้าดินขึ้นออกใหม่ ย้านบ่งามอยู่ดอก อดเอาก่อน เนาะพี่น้อง คือบ่พ้อเห็ดคือทางอื่นแน่เนาะ ภูเขาตัวนั้นบ่เห็นภูแล้วค่ะ หมอกขึ้นเต็มแล้วจ้ะยายหนุ่ยก็ขึ้นไปเก็บเห็ดอยู่เทิงนั้นละพี่น้อง ยายหนุ่ยบ่ได้ออกมาพี่โดน หลายมื้อแล้วจ้ะ มัวแต่ไปเก็บเห็ดเนาะยายหนุ่ยอะ บ่ออกมาทุ่งไร่ทุ่งนาเลยยายหนุ่ยอะ หน้าเห็ดให้เราไปเก็บเห็ดก่อนจ้ะ เอ้ยพะยูงตัวนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ พายุโคลน ก็เลยตายไปเลย เอ้า ผักอันนี้ตัวเนี่ย เอ้า นี่พี่น้องกินเป็นบ่ ผักอันนี้จ้า นี่กินกับพริกปลาร้า กินกับพริกปลาแดกพี่น้องนี่ผักอันนี้ พี่น้องกินเป็นบ่ค่ะ อ๋อคือฮอดแม่ข่อยเด้บัดนี้ มักหลาย เอ้า พู้นน่ะ ไปนะอัน น้ำพุน้ำอัน น้ำพุน้ำผาจั่งซี้พี่น้องเอ้ยกินข้าว ห่อพริกปลาแดกไปกินนำ พ้อผักอันนี้เก็บกินนำ แซ่บหลาย ทางนี้เหมือนมีคนเดินน่ะพี่น้อง ผู้ใดหึ โอ้ อาจสิเป็นผู้เพิ่นนั่นไต่กบไต่เขียด <laughs> ลืมไปว่าเพิ่นมาไต่กบไต่เขียดอยู่เนาะ ลืม ป่าก็ขึ้นฮกแล้ว น้ำท่วมอันป่ายางนาข่อย พี่น้องจ๋าเบิ่ง น้ำท่วมป่ายางนาค่ะ หญ้าก็ฮก บ่ได้ย่างเลาะทางนี้จักเทื่อเบิ่ง หญ้าฮกหลาย หญ้าคันแทนา เบิ่งดูล่ะพี่น้อง หน่อไม้จนยาวแล้วค่ะ บ่มีคนมาเอาไปกิน มันหลายๆ จ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งอีก หลายๆ กอ ผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้สดๆ แวะมาเอาเด้อจ้า อันนี้บักมี่ก็มีหน่วยเดียว โคโลอยู่ จะเบิ่งมันสิเป็นบักมี่สายพันธุ์หยังเนาะพี่น้องเนาะ เอามาปลูกไว้ก็ลืมคาวจ้ะ พี่หมอดมาปลูกไว้ลืมคาว บ่รู้ว่าสิเป็นสายพันธุ์หยัง จั่งค่อยมาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นพันธุ์อิหยังเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งอีกกอหนึ่งมาที่เนี่ย พี่น้องเอ้ย พวก ท่านใดอยากได้หน่อไม้สดๆ ไปแกงไปกิน แวะมาเอาเด้อจ้ะ อยู่ทุ่งนาเตยนี่ล่ะ บ่หวงดอกพี่น้อง แบ่งปันกันไปกินจ้ะ หลายคัก มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นหลายคัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลายๆ กอพี่น้องจ้า ไป กอนี้กำลังขึ้นจ้ะ เบิ่งกอนี้ดูพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ เอ้ย เบิ่ง ขนาดให้คนนั่นตัดไปแล้วเด้อพี่น้อง ตัดไปแบบบ่แม่นน้อยๆ เด้อจ้า เบิ่ง เบิ่งมันขึ้น พุ้นน่ะ กำลังพอแกงแซ่บๆ เมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่อีกกอหนึ่งพี่น้อง อันนี้สางมนจ้ะ สางมนเหมือนกับกอพู้นแหละพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งดู หลายอีหลีเด้ ป๊าด พวก เมาไปแกงเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ใบกะเพราแดง มีอยู่ต้นเดียว อันนี้คือสิเป็นเบี้ยมันขึ้นมาใหม่พี่น้องจ้า แต่มาตัดอันมาถางหญ้าเอา ดึงหญ้าออกจั่งค่อยเห็น เบิ่งดูล่ะพี่น้องจ้า เบิ่ง มาเอาไปแกงเด้อจ้า มาเอาไปแกง หลายคัก หลายคัก หน่อไม้นี่ ผู้ใดอยากกินสดๆ มาเอาเลย อยู่ทุ่งนาเตยเพีย โอ้ย กอนี้แฮงคักบัดนี้ พู้นน่ะ โอ้ย เอาค่ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้บ่มีหยัง พาเลาะไฮ่เลาะทุ่งเลาะสวนคือเก่า เอาธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าละจ้ะ เลยขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้ทุกคนจ้ะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับช่องต้าวลูกตาลเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีจ้ะ